ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูอีกแปลงหนึ่งซึ่งอันนี้เป็นแปลง เด็กหญิงทิติมาขุนศิริครับหรือน้ำเมยพิณกตัญญู หลานสาวหลวงพ่ออีกคนที่ได้รับมรดกจากพ่อ พ่อเขาคือน้องชายหลวงพ่อครับสมศรีขุนศิริ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ ถ้าเรามีมรดกตกทอดที่ดีงามเนี่ยลูกหลานก็จะได้รับครับ ได้รับอะไรก็ได้รับต้นไม้ได้รับป่า ซ้ายมือเรา ปลูกติดกับชาวบ้านแล้วก็เมตตา พ่อผู้ใหญ่ดูซิเราปลูกผักติ้วเนาะ
ครับผักติ้ว
ผักติ้วมันไม่หงำนามากนักครับ
อันนี้มันเป็นพืชธรรมชาติ
ใช่ ใช่เราก็ให้โอกาสชุมชนไม่ไม่ไปหงำเขาไม่ไปทำให้ข้าวเขามีปัญหา
พืชธรรมชาติ ใส่ต้มปลาได้เนี่ย
เอ อกินได้ตลอดเลยผักติ้วครับ
ต้มปลากินได้
เห็นว่านู่นน่ะเป็น แก้มลิงของสมเด็จพระเทพ
ครับผม
โอ้ท่านผู้ชมครับ ที่ดินตรงนี้เราเราถวาย แด่สมเด็จพระเทพครับสร้าง ขุดแก้มลิงครับ เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นธนาคารน้ำ เก็บน้ำให้เกิดความชุ่มชื้นต่อชุมชนได้อีกทีหนึ่ง เห็นไหมครับว่าซ้ายมือของหลวงพ่อเนี่ยเป็นนาเปล่าๆครับเห็นไหม เป็นนา
นาข้าว
เป็นนาข้าวพอเกี่ยวข้าวเสร็จก็แห้งถูกไหมผู้ใหญ่
แห้งแห้งแห้งครับ
ครับดูสิครับ
แห้งเลยไม่น้ำไม่มีเลย
ไม่มีน้ำเลย
ไม่มีน้ำเลย
เนี่ยแต่พอเราปลูกเห็นไหมครับ ท่านผู้ชมขวามือเนี่ยเป็นป่าสามอย่างให้ประโยชน์สี่อย่าง ตามแนวทางพระราชดำริหรือ Khok Nongนาธนาคารน้ำของเรา เห็นไหมครับต่างกันลิบลับเลยเนาะพ่อผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สุดยอดครับ นี่คือความร่มเย็นนะครับอุ้ย หลังจากเราเริ่มแรกครับเริ่มแรกเนี่ยไม่มีคนอยากขุดเลยพ่อผู้ใหญ่ ตอนนี้โอ้โหใครๆก็อยากได้ อยากขุด Khok Nongนาดูสิครับท่านผู้ชม มันงดงามแค่ไหน นะครับ นี่คือสิ่งที่เขาเรียกว่า civilization ครับ ความเจริญรุ่งเรือง ด้วยป่าโอ้น้ำสีขุ่นเพราะว่า
อันนี้มันมันมันฟื้นฟูชีวิตได้นะเนี่ย
ใบไม้ อืม
เวลาอากาศร้อนๆก็เข้ามาพึ่งความเย็นได้มาพึ่งความเย็นได้ตรงนี้ตรงนี้ฟื้นฟูชีวิตของเราได้นะเนี่ยตรงเนี้ย
อืม อืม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  ครับ โอ
เนี่ยเป็นเป็นสิ่ง้สำคัญมากที่สุดเลยเนี่ยกับชีวิตเราเนี่ย
เย็นดีใช่ไหมครับตอนโอ
ครับอ่าครับครับผมครับแต่ว่ายุงมันก็มีธรรมชาติ
้ ธรรมดา
ปกติของมันแหละ
ว้าวท่านผู้ชมครับ
เนี่ยมันร่มเย็นดีเนี่ย
ใช่นี่คือ Khok Nongนา
ผมอันนี้เป็นเป็นแปลงนาเป็น้
นี่ Khok Nongนาโอ ของสมศรี
เป็นเป็นแปลงนาที่ที่ผมมาหว่านข้าว
อืม โอ้โหดูครับ
แปลงนาที่ผมหว่านข้าวไว้เนี่ยเนี่ยแปลงนาเนี่ย
ครับครับ โอ้ไปดูเป็นป่าหมดเลยท่านผู้ชม
แล้วมีแปลงนาด้วย
มีนาด้วย
เนี่ยผมมามาหว่านข้าวไว้เนี่ย
เล ยโอ้โหดูสิ
เนี่ยผมทำความสะอาด
อืม
รอบรอบบ่อรอบรอบแปลงนาเนี่ยเนี่ย
อืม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  สุดยอดเลยครับ
ครับเนี่ยเป็นแปลงนาที่ที่ทาง ไอ้ Khok Nong Na โมเดล
ใช่ครับเห็นมีนามีป่า
อืม ครับ
โอ้ที่สำคัญมันร่มเย็นดูสิไม้พยุงใช่ไหมครับเนี่ย
ครับไม้พะยูง
ดูสิก็ไม้พยุงไม้ยางนา ไม้มะฮอกกานี โอ้ท่านผู้ชมครับ สมศรีขุนศิริครับน้องชายได้จากเราไปแล้ว เกือบปีพอดีเลยครับ สมบัติก็ตกอยู่ที่ เด็กหญิงทิติมาขุนศิริกับบุญช่วยขุนศิริครับ แปลงตรงนี้แบ่งกันเป็นสมบัติของครอบครัว ที่เอามาปลูกป่า แต่ป่าให้ออกซิเจนไม่เลือกละ ออกซิเจนอู้พ่อผู้ใหญ่ อันตรายนะเนี่ยมี มียุงเยอะไหม
อืมยุงเยอะยุงเยอะครับยุงเยอะ
เออ ต้องต้องจัดการคว่ำมันแล้วแหละครับอืม
ลูกยุงเยอะเนี่ยเนี่ย
ครับ ใช่ต้องคว่ำแล้วล่ะครับ
ลูกยุงเยอะ ครับผม
โอ้ลมเย็นเนาะบ้านนี้โอ้ยอ่อนซ่อน โอ้ยผู้ใดก็มาเยี่ยมมาเย็นโดยเฉพาะเมษาเนาะ
ครับผม
อืม
ช่วงเมษานี่เย็นมากเลยเพราะมันลมมัน พัดผ่านตลอดไง
อืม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 
อ่าเป็นต้นไม้ที่ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้อะสามารถเปลี่ยนชีวิตได้จากจากความร้อนเป็นความเย็นได้อะอ่าใช่
โอ้โห ครับ อืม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 
เพราะมันเป็นเป็นเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากไม้เพราะว่าไม้ทุกต้นมันก็อุดมสมบูรณ์ดีเอ่อต้นใหญ่ต้นไม่ว่าจะเป็นไม้พะยูงไม้
ครับ อื ม
ไอ้ยางนาไม้ไม้แดง
ครับ
อ่าก็มี
โอ้นี่แหละท่านผู้ชมครับ
มีหมด ครับ
เอาละพ่อผู้ใหญ่วันนี้
มะม่วงมะม่วงก็มีครับครับผมครับครับครับ
ยุงกัด
<laughs> ครับผม
ครับสาธุครับท่านผู้ชมครับ
ครับผม
พามาเยี่ยมชมแปลง Khok Nong Na สมศรีโมเดลครับ สมบัติ ส่งต่อลูกสาว คือคุณ ทิติมาขุนศิรินะครับหรือน้ำเมยพิณกตัญญูของเรา หลานสาวอยู่ที่สมุทรปราการแต่เขาก็มีสมบัติที่เรียกว่า Khok Nongนาอยู่ที่สุรินทร์ครับ
มันมันจะมีต้นผักหวานป่าอยู่ตรงนี้
โอ้
ผักหวานป่า
ผักหวานป่าด้วย
ครับครับมีต้นผักหวาน
เราไปดูกันหน่อยไหมครับ
ครับผมครับครับ
วันนี้ต้องขอบคุณพ่อผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับมา
ครับผมครับครับขอบคุณครับผมครับครับ
ครับอุตส่าห์พามาเยี่ยมมาดู นะครับได้รับความร่มเย็นเนาะหมู่บ้านของเรา
ครับผม
นี่แหละเห็นว่ามีคนรอรอปัจจัยรอเงินขุดอยู่ใช่ไหม
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
อ่าอ่าเดี๋ยวก็ฝากถึงพ่อผู้ใหญ่ใจดีนะครับโอ
ครับ อืมนี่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 
้
เนี่ยเนี่ย
ผักหวานป่า
ผักหวานป่า
หากินยากมากเลยท่านผู้ชม
ผักหวานป่าเนี่ยอ่าว่า
อู
ช่วง้ช่วงช่วงแรงๆถ้ามันใบมันจะร่วงเพราะว่าพอโดนผลขึ้นมาเนี่ยยอดมันจะออกเนี่ย
ครับ โอ้
เต็มต้นเลยเนี่ย
โห
เต็มต้นเลยผมผมก็ได้นั่งกินต้นนี้แหละ <laughs> ผมได้เก็บเก็บต้นนี้แหละกิน
สาธุสาธุนี่เป็น
นี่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 เนี่ย
อาหารเนาะ
โอ้มันมีประโยชน์เป็นมันเป็นอาหาร
อาหารอีสานบ้านเฮาใช่ครับโอ้นี่
ต่อต่อสุขภาพเออ ครับนี่นี่เนี่ยเนี่ยผักหวานป่า
นี่นี่ โอ้นี่ไม้แดงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นต้นว่า
เอาไม้ว่าต้นบักวานั่นบ่
บอกว่า
โอ้พี่น้องครับ โอ้
ถ้าท่านเนี่ยเขาเอิ้นจังไง
ยสุดยอดเลยครับ
นี่ดิ
โอ้กระเจียวบ่แม่นบ่ฮือกระชาย
บ่บ่แม่นกระเจียว้
โอ ดอกงามๆบักครับ
เขียวชอุ่มเลยเนี่ยเขียวชอุ่ม้เลยนี่ดอก
โอ ครับครับ ท่านผู้ชมครับจะสังเกตเห็นว่าเดินไปที่ไหนก็มีอาหาร
สวยงามมาก สวยงามมาก
นะครับเรียกอาหารเป็นยา
ธรรมชาติโดยธรรมชาติเลยนี่นี่
โอ้
นี่
ดูสิครับ
นี่โดยธรรมชาติเลยครับนี่นี่นี่ดอกสวยสวยมากเลยอ่าเนี่ย
อืมครับครับ อืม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 
ครับผมครับ
สุดยอดครับสาธุสาธุครับ
อ่า
ว้าว โอ้ หลวงพ่อเดินไม่ไหวแล้วล่ะ คงจะต้องเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนพ่อผู้ใหญ่
ครับผม
โอ้ยดูสิเบิ่งตีล่ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้นี่ผักเม็กนะเนี่ย
ผักเม็กผักเม็กผักเม็ก
ผักเม็กโอ้ย
กินได้กินได้
ผักเม็กผักเม็กผักกระโดนและผักกระเดาผักอีฮีนโอ้ท่านผู้ชมครับ
เออ กินได้เลยนี่ยอดอ่อนๆนี่โอ้นี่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 
โอ้ยเบิ่งตีละ
ลาบกินอะไรเนี่ย
ฝุ่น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 
นี่นี่นี่ยอดอ่อนๆเนี่ย้
ครับโอ นี่
เนี่ยกินกับลาบได้เลยเนี่ย
โอ้โหกินกับปนกับแจวเบิ่งตีละ
นี่มันจะออกเปรี้ยวๆ อ่า อ่า
ว้าว
ออกเปรี้ยวๆเนี่ย ลาบเป็ดลาบปลาลาบอะไรได้กินกับ
อืมอืม
ตำเจียวตำอะไรกินได้
คืออีสานบ้านนะผัก หอมดอกผักขะแยงนั่นแหละ โอ้โหดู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 เนี่ยไม้พยุงใช่ไหมครับนี่
ไม้พยุงครับไม้พยุง
โอ้ โห ท่านผู้ชมเกือบจะได้กอดหนึ่งแล้วเนี่ย โอ้โหพ่อผู้ใหญ่
ครับผม
ใหญ่มากครับไปดูสิ
อ่า อันอันนี้อันนี้ผมผมมาผมเป็นคนมาแต่งกิ่งให้นะเนี่ยเนี่ย้
โอ ดูสิครับ
เนี่ย ผมมาแต่งกิ่งให้
ว้าว
เพราะว่ามันมันไปคุมนาข้าวเขาอ่าผ้มก็เลยมาแต่งกิ่งให้
โอ ใช่ใช่ สาธุโอ้เห็นไหมครับ
มาแต่งกิ่ง ให้มันดูสวยงาม
ขนาดฝั่งนี้เราไม่ปลูกนะ
ครับผม
เรา
มันจะคุมไปหมดเลย
ใช่เราไม่คุมข้าวเขาครับ แม่ท่านผู้ชมดูสิครับ Khok Nong Na เรามัน สุดยอดจริงๆครับ แล้วก็ถ่อมเนื้อถ่อมตนไม่ปลูกฝั่งซ้ายมือครับ อ่าเห็นไหมแต่ถึงฝั่งปลูกฝั่งเดียวขวามือนี่ก็
ครับ
โอ้โหกว้างไปจะไปคลุมเขาละ
ฝั่งเดียว
เนาะเอาละขอบคุณมากครับ
ต้องต้องตัดกิ่งต้องตัดอะไรออกมันไปคุมนาข้าวเขา
ครับ โอ้ขอบคุณครับท่านทุกท่านทุกคนที่รับชมอ่า
ผมครับ
episode นี้ ขอบคุณ ทิติมาขุนศิรินะครับน้ำเมยพิณกตัญญูนะครับ
คือต้นมอนสวยต้นมอนเนี่ยผมตัดถางออกแล้วมันขึ้นใหม่
ขอบคุณโอ้ขอบคุณ
เนี่ยมะเฟืองก็มีลูกแล้วเนี่ย
ลูกหลานไทย
นี่นะต้นมะเฟืองมีลูกนะเนี่ย
ฮะ อ่ามาฟงมาเฟืองมีลูกหมดแล้ว
เนี่ยมะเฟืองมีลูกแล้ว อ่ามีลูก
ครับนี่คือ
ผมมาเก็บกินอยู่
ผลงาน
แต่มันจะออกเปรี้ยวๆหน่อย
Khok Nongนาธนาคารน้ำสุรินทร์ครับ เดี๋ยวจะ ทำแผนที่ Google Map ให้ท่านทั้งหลายได้ชม นะครับ ขอบคุณพี่น้อง โอ้ episode นี้ สิบ นาทีพอดีเลย นะครับขอให้ทุกท่านทุกคนจงมีความสุขความเจริญ วิธีการคือเราปลูกแบบหลุมพอเพียงดูสิครับ ต้นไม้มันจุ่มกันอยู่ นะครับ โดยมีพี่เลี้ยงก็คือกล้วยครับเมื่อก่อน แต่ตอนนี้กล้วยหายไปแล้ว ก็จะเหลือแต่ ไม้ ดอกกระเจียวนะครับ ขิงข่าตะไคร้ใต้
ต้นกระเจียวก็มีเนี่ยต้นต้นกระเจียว
ต้นใต้ถุนมัน นะครับ โอเคขอบคุณครับ ขอให้ทุกท่านทุกคนจงมีความสุขความเจริญ ขอเจริญพร สาธุครับพ่อผู้ใหญ่
ครับขอบคุณครับ
สาธุครับ
ครับครับ